มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด Subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ ผักสดอร่อยๆมาแล้วจ้า ฮ่าฟักทอง แครอท กล้วย มันเทศ ผักบุ้ง ผักชี ต้นหอม ตำลึง กวางตุ้ง เพื่อนๆชอบกินผักอะไรกันบ้างคะ ผักมีประโยชน์มากเลยนะ กุ๋งกิ๋งชอบกินผักค่ะ เพราะกินแล้วอร่อยมาก สดชื่น แล้วก็อิ่มสบายท้องด้วย วันนี้รายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋ง มีนิทานมาฝากค่ะ เป็นเรื่องราวของผักที่มีประโยชน์นานาชนิดที่เด็กๆควรรู้ จะมีผักอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย
ผักแสนดี ผักสดมากมาย หลากหลายวิตามิน ปลูกทั่วทุกถิ่น อร่อยลิ้นกินเพลิน ผักบุ้งยอดเรียว ใบเขียวน่ากิน ทั้งมีวิตามิน บำรุงสายตา ผักชีสีเขียว ต้นเรียวใบหยัก ใครก็รู้จัก เป็นผักกลิ่นหอม ต้นหอมใบยาว หัวขาวสดใส ลองลิ้มติดใจ ไม่เชื่อต้องชิม ตำลึงชูยอด หนวดกอดพันหลัก ใบอ่อนอร่อยนัก เป็นผักมีประโยชน์ ฟักทองผลใหญ่ เนื้อในสีเหลือง คุณค่าครบเครื่อง ทั้งเรื่องหวานคาว ผักกวางตุ้งนี้ อร่อยดีกินง่าย ปรุงได้หลากหลาย ไม่มีเบื่อเลย หัวอยู่ในดิน กลิ่นหอมเนื้อขาว รูปทรงอวบยาว เจ้าหัวผักกาด คะน้าต้นใหญ่ ก้านใบเขียวสวย มีวิตามินด้วย ช่วยให้แข็งแรง ผลยาวเป็นฝัก อยากกินบ้างไหม กรุบกรอบถูกใจ นี่ไงถั่วฝักยาว สีส้มสดใส หัวอยู่ในดิน เป็นผักน่ากิน แครอทนั่นเอง
อีกหนึ่งผักสดที่กุ๋งกิ๋งชอบมากนั่นก็คือมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศมีไลโคปีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงผิวพรรณ ถ้าเราเอามะเขือเทศไปปรุงอาหารโดยผ่านความร้อน จะทำให้ร่างกายดูดซึมไลโคปีนได้ง่ายขึ้นนะคะ สัปดาห์หน้า มาสนุกกับนิทานเรื่องใหม่ๆ ที่กุ๋งกิ๋งจะชวนทุกคนมาดูด้วยกันในรายการ นิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋ง ตอนนี้กุ๋งกิ๋งมี Facebook แล้วนะ เข้าไปพูดคุยกันได้ที่เพจกุ๋งกิ่งแฮปปี้เวิลด์ค่ะ มาเป็นเพื่อนกันกด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์กันไว้นะสำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ